ไปไป
โอ้หักแขมขายบ่
เออ นี่อีกตัวละแต่ละมื้อได้สองพันกีบแล้วก็ ใส่เกลือเอาไว้
เอา ขายจากสิขายให้ไผเนาะ
อันนี้ได้สองพันกีบคนคนละสองพันกีบเห็นไหม
อืม
ได้สองพันกีบเดี๋ยวไปซื้อขนมมาแต่เนาะ เอาไปให้เอาให้หมูด้วย
ไปหาไกลบ่ ไป
เอาให้หมูด้วยเอาจะพาจะพาเอาให้คนละใบ
ไปหาอยู่ไกลบ่
ไกล
อยู่
เอาให้คนละใบมาอยู่พอ
อยู่ไกลบ่ไกล แคมทางนี่บ่แคมภูนี่บ่
ไปเอาให้คนละใบลูก
เออเออ
เย้คนละใบนี่ เย้เนาะ โอเค เอาไปซื้อขนมเด้อมาดีเด้อซื้อขนมซื้อปื้มเฮียนพร้อมเนาะ
เข้าใจ เข้าใจ
เอาปามาถ่ายรูปกันไป
เออ
มาถ่ายรูปกันก่อนไป มาอยู่นี่อยู่นี่ ให้อาเปายืมได้ไหมให้อาเปายืมกันกันได้เลย
ให้หาหมู่ นี่
ให้อาเปาเอาเปายืมยืมอันนี้เลย ยืมยืมตัวนี้ไปเอา ยืมตัวนี้เอ้ยมาอยู่นี่
แขม
<laughs> นี่
อืม
อยู่นี่แหละ
ยืนได้หุ่นหมู่อ่าเอ๊ะ เลี้ยวหน้ามาทางนี้โอเออยืนเรียงกันดี ยับเขาอีกยับยับขาเออ
ยังไปอีกยังไปอีกเจ้ มาถ่ายวิดีโอเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่
ยิ้มนะเด้อยิ้มนะเด้อ ต่อเด้อ ยิ้มนะเด้อเอาหนึ่งสองสามเย้ เอาส่งคืนส่งคืนหมู่
อืม
โอเคบายบายเนาะ
อืม
บายบายเด้อฉันเด้ออ่าอ่ารักษาดีๆอย่าให้ตกเป็นเงินเถอะนะ
บ๊ายบาย
เลย
เลย เข้าห้องไหนล่ะ
ฮะ
ในเฮียนบ่น้องในเฮียนบ่
ได้
ในเฮียนเหรอเฮียนห้องเด้อ
ห้องปห้า
ปห้าโอ้เฮียนเก่งปห้าละอันนี้ห้องเด้อ
พอห้าแล้ววะอันนี้เห็นห้องเลยเลย
ปสี่ปสี่
ปสี่
นี่เต้ต้นเลย
นั่นเด้
ปสาม
ปสาม
ภาษาโอ้สามสี่ห้าใช่ไหมบ้าง
<laughs> สามสี่ห้า
อ๋อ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 
อืม
อยู่บ้านเหรอบ้านบ้านพวกลูกอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านนาฮอ
หน้าหอหน้าหอ
นาอ้อ
นาฮอ
หน้า
นาฮอ
หน้าหอ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยเก่ง
เอาสวัสดีปีใหม่ด้วยบ๊ายบาย
ไปเฮียนไกลบ่
ฮะ
ไปเฮียนไกลบ่ย่างไกลบ่
เฮียนบ่ไกลเฮียน
บ่ไกลเนาะย่าง
อืม
ย่างไปวะ
อืมยังไง
โอ้ เอาสวัสดีเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เมียนดีๆเด้อฉันต้องส่งเอา เออแย่เมียนดีๆจับดีๆ